สวัสดี อย่างไรอ๋อสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะโอ้ของ เราจะปิดมันยังไงเหรอโอ้ย โอ้มันช็อตแรงยังปิดยังไงอะว่างได้ไหม มันดูหนักกว่าเดิมดีนะ ไม่ใช่แล้วแต่ดูทรงอ่ะ เฮ้ยเอ้า ไอ้ย่า
Ah, yes.
ละครถึงพูดกับโอ้ yes มันทำได้ไงวะ เมื่อกี้มันก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะ มันดับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับ พี่แจ็ค อะไรอ่ะมันมีแต่มือ เอาแล้ว what the fuck แล้วตัวเราไปไหนอ่ะ มีแต่อาวุธเนี่ยลองเปลี่ยนดูดิเปลี่ยนเป็นมีดอ่ะ ไอ้ย่า พวกเทเลยอ่ะ ทำไมมันมีแต่แขนนั้นไม่มีตัวล่ะ ไม่ใช่ กินไม่แบ่งกินไม่แบ่งนี่ สวัสดีครับ เสียงอะไรวะใส่เขาเป็นเอื้ออะไรก็ไม่รู้ ใจเย็นใจเย็น ตลกอะตัวเนี้ยติดตลกอะ ตะคุบอะไรตะคุบมันไม่โดนหรอ ลืมดูเลือด นี่พี่ชายคนนี้เลยพี่ชายคนนี้เลยเขาไม่ดูตัว ง้าง สับ โดนไหลไอเวนเด้งหัวโดนไหล ตัวหลังมันยังเร็ว อะไรนักหนาเนี่ยบ้านมันไฟรั่วหรือไงวะ อ๋อ ต้องเรียกรปภไหมแม่งรั่วทุกที่เลยนี่แน่ขาดไปดิโอ้ยโอ้ยตบเฉียงด้วยตัวนี้มันตบ แค่สั้น ตาย โอ้ยกูจะตาย ผมชอบซอมบี้ฟิสิกส์เกมนี้มากเลยถ้าใครอยากซื้อเกมเนี้ย ดูดิฟันตรงไหนขาดตรงนั้นเลยอะแม่งโคตรอร่อย เดี๋ยวผมเถอะซื้อแล้วคุ้ม บ้านดูแบบ น่าอยู่เปิดได้ไหมเปิดได้เนี่ยไม่เสียงคนอยู่ข้างในด้วยประเด็นอะ โอ้โห อุ้ยตายหมดเลยปะถ้าตีถังระเบิดนี่คือมันจะมาทาง เดซีน้องเนี่ยคือบนรถตบเดซีตบไป โอ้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 เชี่ยใจเย็นใจเย็นพี่ชาย มีค่อยๆคุยจากัน ตัดหัวให้นี่แน่ เชียโคสัตจุย ตายยัง เฮ้ย หนึ่งสอง โอเค โอเคจะดิ้นตีนกู ตีจนหน้าดุ้งอ่ะ นี่แน่ สวัสดีครับ เฮ้ยไม่เห็นด้วยเนี่ยไต่ซุไต่ซุคืออะไรวะ ตัดผมให้ไต่ซุ ตัดซุไต่ซุไต่ซุคนที่ไหนนะ โอ้ ผมจะบอกว่าตรงนี้แม่งก็สวยดีเหมือนกันนะ เดินมาจะมีคนตาย ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ตาอ๋ออ๋ออ๋อ แม่งเอ้ยฆ่าตัวตายแท้ๆเมื่อกี้กู กินอะไรอ่ะ โอ้ยกินอะไรไม่เห็นมีเลยมีแต่เลือดเนี่ย ตอนอะเป้า นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยพี่มันแรงน้อง อย่างแหละโอ้โหทำไมกูหันมาแล้วเพื่อนกูเยอะขนาดเนี้ยไม่ วิ่งวน รู้จักว่าท็อปแมนเจอรี่อ่ะ อะไรอ่ะเก็บได้วิ่งแค่นั้นแหละไม่สนใจ ขึ้นรถบัสก่อน ผมจะไปลงที่หมอชิดแล้วผมจะไปชิดใน กูลงดีกว่าโอ้ยพี่ชายโอ้ยโอ้โหแรก มีตังค์ไม่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้น้องนี่ไม่ใช่รถเมล์ฟรี เข้าใจไหม ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือภาพ อุ้ย ไปดีกว่า <laughs> แงะแงะแงะคุยถังขยะโอ้สูดดมดม หอมชื่นใจหอมจริงๆอะไรครับเนี่ย เฮ้ย collectible
I hope the soldiers at the Halpern are still alive.
ไปคุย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 ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยวะ อย่าพึ่ง อะไร อะไร โอ้โหไม่หยุดให้กูจริงๆเหรอ คนยืนเฉยๆเนี่ยผิดอะไร หันหลังก่อน หันหน้า นี่ไปหาหันหลัง หันหน้าเอ้ายังไม่ถึงหันหลัง หันหน้า โอ้โหโคตรเท่ เท่วันนี้ก็แบบ ซุปเปอร์เท่ไม่รู้พูดไปเรื่อย เฮ้ยโอ้โหใส่กรอบด้วยเอาแขนกูสั้นแยะ กัดแบบกระตุก โอ้ยืนรอด้วยตัวนี้มารยาทดี นางสาวไทยไหมเนี่ย รอเพื่อนโดนกัดเหรอ ตายไหม ตายหมดแหละ นี่อะไร โอ้เก็บเฮ้ยนั่งไปสิ พกมาทำไมเนี่ยพกมาทำไม นั่งมาสบายกว่ายืน ไม่ใช่เหรอ พกมาทำไมโอ้โห งัดหัวคมๆนี่แน่งัดหัวคมๆตัวนี้ดิ้นมาไกลเลยกูเห็นอยู่นี่ พ่อหนุ่มเสื้อหลากสีแมนมาเลย มือไข่ขาดครับไปเก็บด้วย เก็บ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 ได้เก็บ โอเคเมื่อกี้เสียงในเกมนะครับไม่ใช่เสียงในชีวิตจริงนะไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรู้เลยเมื่อกี้มีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วเสียงโทรศัพท์กูบอกว่าไม่ใช่นะในเกมนะ ตายกูหน่อยนี่เนี่ย อุ้ยท่าไมเคิลแจ็คสันด้วยฮีฮีจับอกอ้าว ไมเคิลแจ็คสันไงยูโน่ ตั้งแต่ไมเคิลแจ็คมา มันทำอะไรตรงนั้นอ่ะคือรถมันมีอะไรวะรถคันเนี้ย รถอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อแล้วเขาแบบเขาก็เคาะกันมาเลย โอเคเขาเห็นกูแล้ว อุ้ยกูมีถังกูมีถังนี่ระเบิดแบบ slow motion แต่หันหลังให้ระเบิดอะ สุดยอด กูโดนไฟช็อตของกูไม่หายเลยเนี่ย ไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ยรถสปอร์ตมันขับรถไม่ได้จริงๆใช่ไหมภาคเนี่ย เออว่าขับไม่ได้จริงๆสักคันเลยรถแม่งเต็มเลยแต่ขับไม่ได้สักคัน เฮ้ย แล้วมาเจอแขกสองคน มึงเมินกูสักตัวก็ได้ โอ้โหแม่งวิ่งจะไปข้ามไปฝั่งแล้วมึงเมินกูหน่อยก็ได้กูขอร้อง อย่างมึงโอ้โห หลบเลยไง หลบ เขาหลังหัดเมินกูบ้างเอาเหมือนกูไม่มีตัวตน อยากจะรู้ไปทุกอย่างเลยไงวะฮะอยากจะแดกหมดเลยดิชีวิตเนี้ยอยากจะแดกให้ได้เลยดิ นี่แน่โรงแรมเหรอขึ้นไปได้ไหมอะมีอะไรบ้างข้างหลังอะมันต้องมีแน่ๆไอ้ย่ามี Honda Civic อยู่คันหนึ่ง <laughs> ขวานแม่งเอ้ยมี Honda Civic ให้จอดอยู่คันนึงอยากรู้อยากเห็นไปหมดแล้วอะ อยากรู้อยากเห็น อยากเห็นอยากรู้อยาก กลับบ้านดีกว่า เอาไปดีกว่าไม่อยากสู้แล้วว่า มันเยอะเกิน ขอเก็บของอย่างเดี๋ยวเอ้ย โอ้ไม่แล้วกัน ขามาได้ปะล่ะขามาได้กูให้เด็กเลย วายติดรั้ววาย วายติดรั้วมาไม่ได้วายวายวายติดรั้ววายติดรั้ววายวายวายเดี๋ยวกูหยิบแบตก่อนแป๊บหนึ่งนะโอ๊ย ให้ทีเดียวเท่านั้นแหละนี่แน่ ว้าติดรั้วติดรั้วครึ่งหัวเลยนะประเด็นอะรั้วไม่ได้สูงนะก้มมันก็รอดได้แล้วอยากออกไปจากที่นี่ โอ้ยที่นี่มันอยากออกเจอเหลือเกินเปิดประตูให้หน่อย เปิดสักที เดี๋ยวผมเปิดให้ นี่แน่เปิดก่อนเลยเดี๋ยวผมตามให้ด้วยตามให้ด้วย เดี๋ยวผมตามอีกทีนึง นี่แน่ ผมเปิดทั้งตามครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ไม่จำได้ตรงนี้มีคีย์การ์ดอยู่หรืออะไรอย่างโอ้โหชิบหายแล้วมาทั้งบาร์เลย ไม่ใช่คีย์การ์ดมันคือ electronic part มีคีย์การ์ดไหม ตรงนี้อะไรมีแต่ศพบอ ใครเขามาสรรหาตายตรงนี้กูถามจริง แป๊บนึง แป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงครับพี่โอ้มันเยอะแถวเฮ้ยเสาต้นเดียวเองใจเย็นทำเสาทำไมเสาผิดอะไร เสาผิดอะไร เสาผิดอะไรอาทิตย์อยู่ไม่ได้อันนี้อะไร Yellow Sledgehammer ติดสถานะสนิมด้วยตีแล้วแบบติด บัตรทะยักบอกเลย สนิมขึ้นทั้งอันอะ ไม่มีหรอกแต่ยังไม่มีไม่หรอกแต่ยังไม่มีลองหน่อยดิ Sledgehammer นี่ทุบทีดิ้นโอ้โหทุบทีน้ำแตกเลยไปไง เอาว่ะ ขอเรียงตัวเอาจากขวาก่อน นี่ ของมันโอ้ยของมันแรงอะดิของมันแรงอะดิเตะซ้ำ ก็รู้แต่คนติดเชื้อแต่ไม่ต้องติดเยอะขนาดนี้ก็ได้โอ้โหกู โอ้ my fucking god คนนี้ก็ได้ มาดิ กระบวนดาบที่หนึ่ง แม่มึงเกิดใหม่เป็นพูโต โอ้โหเฮียอะไรไงอะไรข้างไหนเนี่ย เฮ้ยถังน้ำมัน เอาไปหนึ่งนะใจเย็นๆ ถ้าถังน้ำมันปึ๊บคลิกขวา ตี ตีตีดิ ฉลาดฉลาดมากหูสอบไอคิว กูนี่มันเซอร์ไอสัตว์นิวตัน อาชาแล้ว ตบจุกตบจุก ตบจุก ตบเล่นกับไฟเล่นกับไฟ อย่ามาไปเลยมากับไฟ นี่ไงอย่ามาเล่นกับไฟน้อง อย่ามาเล่นกับไฟอย่ามาเล่นกับไฟ อย่าไป แขนมันขาดหมดแล้วมึงเหลือแต่ปากไอ้เดียอย่าหิวหลังกูเข้า เหลือแต่ปากอยากจะแดกนักไอ้เหี้ย นึง เนี่ยฮิวแบบเป็นเวฟฮิวแบบเป็นเวฟ ฮิวแบบ125ไอ มันแขนไปไหนกันจะคิวอะไรนักหนา ยังไม่ตายเหรอ